เสิร์ฟครับเดลาครูส 19-22 วิ่งมาตั้งให้แดนหลังตี เขาก็เล่นจากแดนหลังเหมือนกันอ้าวได้เซตง่ายขึ้นเลยครับ ใส่ให้แรงขึ้นโอดแต้มนี้สู้กันนานครับ โอ้โหสุดท้ายแล้วเป็นของโดมินิกันครับ โค้ชออสว่ายังไงครับเรานั่นแหละครับต้องขอเวลานอกครับ
ครับครั้งที่2ครับ เวลานอกของทีมไทย
เราเคยนำ5นะครับตอนนี้เหลือ2โดมินิกันได้3คะแนนติดเลยนะครับ4 ปีที่แล้วโดมินิกันได้อันดับ3นะครับ5นัดที่ชนะถึง3ครับมาในฐานะแชมป์ โซนนอร์เชกาหรือว่าอเมริกากลางและอเมริกาเหนือนะครับ4 ปีที่แล้วเขาเป็นแชมป์มานะครับแต่ว่า
ครับผมแชมป์ทวีปครับ
ครั้ง ครับแชมป์ทวีปครั้งนี้เป็นสหรัฐอเมริกาที่เป็นแชมป์ สหรัฐนั้นไม่ได้แข่งเมื่อคราวที่แล้ว4 ปีที่แล้วนะครับ